แน่นอนอาจจะมีผู้เห็นด้วย นะครับว่าเป็นสิทธิตามรัฐธรรมนูญ ที่สามารถวิพากษ์วิจารณ์นะบุคคลสาธารณะโดยเฉพาะ นายกรัฐมนตรีเป็นบุคคลสาธารณะจะต้องวิพากษ์วิจารณ์ได้ แต่ก็อย่าลืมนะครับว่าในรัฐธรรมนูญในมาตรา 34 นะครับตอนท้ายของวรรคแรกเนี่ยก็ระบุไว้ชัดเจนว่า สิทธิเสรีภาพในการวิพากษ์วิจารณ์นั้นแม้วิได้ แม้จะกระทำได้ แต่ก็มีข้อยกเว้น ก็คือ การไปวิพากษ์วิจารณ์ที่กระทบต่อความมั่นคง การวิพากษ์วิจารณ์ที่ไปกระทบต่อความสงบเรียบร้อยและศีลธรรมอันดีในสังคม เรื่องเหล่านี้จะกระทำไม่ได้นะครับแม้ว่าจะอ้างว่าเป็นสิทธิ์ งั้นการที่ เดี่ยว13ออกมาพูดให้ท้ายหรือสนับสนุนส่งเสริมกลุ่มม็อบ ซึ่งผมเองก็ไปแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษไว้หลายๆม็อบ โดยเฉพาะม็อบที่ไปก้าวล่วง เผาพระบรมฉายาลักษณ์ อย่างนี้เป็นต้น ซึ่งก็เป็นคดีความกันอยู่ในศาลตอนนี้ซึ่งผมก็ต้องไปเป็นพยานในศาลอยู่หลายๆคดี ดังนั้นการที่มีบุคคลซึ่งเป็นบุคคลสาธารณะเป็นที่สนใจกันของสาธารณชน ออกมาให้ท้ายม็อบอย่างนี้เนี่ยผมคิดว่าเป็นเรื่องไม่ถูกต้อง ก็เลยต้องนำความมาร้องปอท.เพื่อให้ดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ของปอท.ส่วนปอท.จะวินิจฉัยสรุปเรื่องเป็นอย่างไร ก็เป็นอำนาจหน้าที่ของปอท.ที่จะต้องดำเนินการต่อไป หากเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ไม่เข้าข่ายความผิด ก็โยนใส่ถังขยะไป แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องที่เข้าข่ายความผิดตามที่ผมแจ้ง มันก็จะต้องดำเนินการ ให้เป็นไปตามครรลองของกฎหมายก็เท่านั้นเองครับวันนี้ก็เลยต้องมาปอท.ครับ ครับ
แต่คุณโน้ตเขาพูดในเดี่ยวว่าเขาวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลมาในทุกรัฐบาลในเดี่ยวของเขาอะค่ะ
ก็เป็นเรื่องปกติโน้ตเขาก็วิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลมาทุกยุคทุกสมัยอยู่แล้ว จึงไม่แปลกใจไม่แปลกอะไรที่ต้องมาวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลชุดนี้ หรือรัฐบาลในอนาคต แต่ผมบอกแล้วว่าบางถ้อยคำของโน้ตเนี่ยออกมาพูดเนี่ยมันเป็นการให้ท้ายกลุ่มที่ไปกระทำความผิดคือกลุ่มม็อบ ซึ่งผมไม่เห็นด้วยก็เท่านั้นเอง ครับ
เรียนถามนะครับว่า หลังจากศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยแล้วเห็นท่านศรีสุวรรณบอกว่าจะดำเนินคดีคนที่ออกไปชุมนุมม็อบ
ฉันกล้องหนี
หรือกฎหมายไม่มีเปิดศึกดวลปืนยิง
เปรี้ยวฆ่าหันศพ
ครั้งใหญ่ไม่ทำตำรวจไม่ออก
หายแฉ